ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเรื่องต่อไปนะคะเป็นเรื่องการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ การคิดอย่างมีวิจารณญาณเป็นการคิดที่ซับซ้อนนะคะจะต้องประกอบไปด้วยการคิดวิเคราะห์นะเพื่อแยกแยะข้อมูลนะมีการคิดประเมินโดยการทบทวน ความ น่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้มานะคะ กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะอันแรกก็คือต้องพิจารณา สิ่งที่รับรู้อย่างละเอียดด้วยการสังเกตนะพิจารณาความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มานะลองตั้งคำถามหลายๆมุมเพื่อประมวลจากข้อเท็จจริงและก็เหตุผลว่าน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ ตัดสินคุณค่าของข้อมูลนะคะสันนิษฐานผลที่จะเกิดขึ้นนะคะเป็นการคาดคะเนนะคะว่าผลที่เกิดขึ้นคืออะไร นะก่อนที่จะตัดสินใจหรือเป็นการสรุปความคิดแล้วก็ลงความเห็นว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ ปฏิสัมพันธ์ที่ดีเป็นการแสดงออกโดยการสื่อสารด้วยภาษาที่เกี่ยวข้องจากการตัดสินใจแล้วนะคะ ทีนี้ภาษากับการสื่อสาร นะจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างต้องรู้เกี่ยวกับความเข้าใจเกี่ยวกับภาษา ความเข้าใจเกี่ยวกับการสื่อสารแล้วก็หลักการใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะ ความเข้าใจที่เกี่ยวกับภาษาต้องรู้ก่อนว่าภาษาคืออะไรภาษาก็คือระบบการสื่อสารที่มนุษย์กำหนดความหมายขึ้นมา โดยใช้ท่าทางเสียงรหัสสัญลักษณ์ต่างๆเพื่อให้เข้าใจที่ตรงกันนะคะ ความสำคัญของ ภาษา ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ภาษาไทยเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันของคนในชาติ ภาษาไทยยังช่วยสร้างความสามัคคีกลมเกลียวในหมู่คนไทย เป็นเครื่องมือในการสืบสานวัฒนธรรมไทยและแสดงความเป็นเอกราชของชาติไทยนะคะ การใช้ภาษาในการสื่อสารจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันก็คือภาษาที่เป็นวัจนภาษาคือภาษาถ้อยคำได้แก่ภาษาพูดและก็ภาษาเขียน อีกอันหนึ่งเรียกว่าอวัจนภาษาคือภาษาที่ไม่ใช้ถ้อยคำ ก็ได้แก่พวกภาษาสัญลักษณ์รหัสนะที่ไม่ใช่อักษรหรือคำพูดอาจจะเป็นกริยาท่าทางสีหน้าแววตาการสัมผัสเป็นต้นนะคะ การสื่อสารนะคะก็คือการติดต่อกันระหว่างมนุษย์เพื่อรับรู้เรื่องราวที่มีความหมายและเข้าใจตรงกัน นะเกิดการตอบสนองซึ่งกันและกันนะคะโดยมีองค์ประกอบก็คือต้องมีผู้ส่งสารมีช่องทางในการสื่อสารมีผู้รับสารเมื่อผู้รับสารรับสารแล้วก็จะเกิดปฏิกิริยานะคะผลที่เกิดขึ้นก็คือเกิดปฏิกิริยาว่าตอบสนองไปยังผู้ส่งสาร นะคะ ทีนี้การสื่อสารนะคะจะแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆก็คือการสื่อสารระหว่างบุคคล การสื่อสารในกลุ่ม การสื่อสารในที่ประชุมหรือในที่สาธารณะ การสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ การสื่อสารที่สัมฤทธิ์ผลนะคะการสื่อสารที่สัมฤทธิ์ผลต้องคำนึงถึงเงื่อนไข นะในการสื่อสารดังนี้คือ 1. การสื่อสารที่มีวัยต่างกัน นะจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่อยู่ที่ วัยด้วยนะคะวัยต่างกันมักจะสื่อสารกัน ลำบากนิดนึงต้องใช้ภาษาต้องเลือกการใช้ภาษาที่ให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะสื่อสารกับบุคคลที่มีลักษณะเฉพาะ นะพวกลักษณะเฉพาะพวกโรคส่วนตัวสูงพวก มีความ เขาเรียกอะไรไม่สมบูรณ์บางส่วนของร่างกายอะไรแบบนี้นะคะ การสื่อสารกับคนที่มีความต้องการแตกต่างกันนั่นก็คือมีค่านิยมมีความเชื่อมี เขาเรียกอะไรมีอุดมการณ์ที่แตกต่างกันนะก็ต้องเลือก ที่จะใช้ภาษาให้เหมาะสม แล้วก็เลือก ใช้ภาษาในการสื่อสารให้เหมาะสมกับ วัยเหมาะสมกับเพศเหมาะสมกับลักษณะเฉพาะหลักเหมาะสมกับคนที่มีความคิดที่แตกต่าง